ครับสวัสดีครับของสวนทุเรียนมือใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของทุเรียนในช่วงอายุ 4 ปีนะครับที่มีผลผลิตแล้วนะครับบังเอิญอยากจะนำดอกทุเรียนนะครับสวยๆฝากสมาชิกนะครับนี่ ดอกทุเรียนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผมได้สัมผัสดอกทุเรียนจริงๆเหมือนกันนะครับเห็นแต่ใน YouTube ครับ ผมก็เพิ่งได้จับนี่แหละครับว่ามันเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจับทุกอันก็แล้วกันนะครับ <laughs> ไหนๆก็ได้จับแล้ว <laughs> นะครับดอกก็ถือว่าสวยนะครับเป็นพุ่มเป็นพวง ทั้งที่ท่านก็ตัดมาแล้วนะครับนี่ ตัดยอดออกแสดงว่าต้นนี้นะครับเจ้าของน่าจะ หวังจะเอาไว้ลูกบ้างนะครับก็เห็นเอาดอกออกบ้างนะครับมันก็เลยเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับอายุ 4 ปีนะครับอายุ 4 ปีต้นก็อุดมสมบูรณ์นะครับแต่ข้างล่างนี้นะครับก็เห็นไหมครับก็จะมีเขาเรียกว่าภาษาทุเรียนเขาเรียกว่าลิงอุ้มช้างนะครับข้างบนนี้นะครับเปรียบเสมือนช้างเพราะมันใหญ่ มากกว่าลิงเพราะลิงตัวนี้นะครับมันจะเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับที่มันอาจจะการขยายตัวหรือการเจริญเติบโตไม่เท่าหรือไม่พร้อมกัน คือไม่พร้อมกับทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับหมอนทองจะโตเร็วแต่ว่าพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยเขาอาจจะขยาย เซลล์นะครับอาจจะไม่เต็มที่ แล้วก็อาจจะไม่เร็วเท่ากันกับ หมอนทองนะครับมันจึงเป็นลักษณะมาขยายข้างบนแต่ข้างล่างนี้แต่บางสวนนะครับบางสวนเห็น เซียนนะครับ ที่เป็นหลักวิชาการเขาใช้คัตเตอร์กรีดครับเนี่ยใช้คัตเตอร์กรีดแต่กรีดแล้วจะต้องดูแลแผลให้ดีนะครับถ้าดูแลไม่ดีนะครับมันจะเป็นเชื้อราแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่ารอยกรีดหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นรอยกรีดแต่กรีดในแนวขวางอย่างนี้นะครับแต่บางสวนก็จะกรีดขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันขังไหลผ่านทะลุแล้วขณะเดียวกันก็ต้อง ใช้สารกันเชื้อราทาเพื่อให้มันขยายเซลล์ในส่วนนี้เพื่อให้ต้นมันเท่ากันถ้าอย่างนั้นข้างบนมันหนักมากแล้วต้นนี้ไม่แน่ใจว่าจะรับน้ำหนักหรือว่าเวลาลมแรงๆมันจะหักมันจะมีปัญหาหรือไม่นั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็มี รอยอัดนะครับ อัดยาอัดสารฮอร์โมนเนื่องจากดูแล้วน่าจะเหตุผลตรงที่ว่าขาดธาตุสังกะสีนะครับแล้วก็แมงกานีสนะครับเนี่ยแมงกานีสท่านก็เลยอาจจะอัดสารฮอร์โมนแรงไปนิดหนึ่งนะครับก็เลยใบไหม้นะครับแต่ข้างบนก็ใบก็ยังขาดสังกะสีอยู่นะครับตัวนี้ผมวิเคราะห์จากตรงนี้นะครับว่าการขาดน่าจะดินตรงนี้เป็นความชื้นนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแอ่งแต่ ข้างสองข้างมันจะค่อนข้างสูงนะครับแล้วถัดออกมาห่างกันนะครับตรงที่รากหากินตรงนี้ก็เป็นแอ่งนะครับนี่เป็นหลุมเลยเนี่ยก็อาจจะมีความชื้นมากนะครับพอมีความชื้นมากก็เลยทำให้ ดินเป็นกรดแล้วก็ขาดธาตุสังกะสีแต่ในขณะเดียวกันนะครับด้วยความสมบูรณ์ของเขานะครับและต้นเขาใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับด้วยการบำรุงดูแลรักษาแล้วก็ด้วยการอัดฉีดยาเข้าไปมันจึงทำให้มีดอกนะครับจึงให้มีดอก นะครับประมาณนี้ส่วนต้นอื่นๆนะครับ นี่ครับ ก็สมบูรณ์ดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะเดิน ดูต้นอื่นนี่ก็เขียวสวยงามครับ4 ปีครับ4 ปีสูง4 เมตรเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับทุเรียน โตเฉลี่ย1 ปี1 เมตร2 ปี2 เมตร3 ปี3 เมตร4 ปี4 เมตรนี่ครับความสูง4 เมตรครับ4 ปีอายุ4 ปีแล้วก็มีดอกมีผลผลิตแล้วด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ นี่ต้นนี้น่าจะแซมทีหลัง นะครับ3 ปีแต่ก็สวยงามมากครับ ชัดเจนมากสวยงามมากเลยนะครับนี่4 ปีครับทุเรียน นี่ครับ สวยงามมากครับ เป็นทุเรียนที่ ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ นี่ประมาณนี้ครับสวนโดยภาพรวมสวนทุเรียน ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ต้นนี้น่าจะตายแล้วก็เอามาเสริมนะครับแต่ขณะเดียวกันที่ปลูกนี่ใบเขียวดีทุกต้นนะครับเขียวดีทุกต้นผมเดินยากนิดหนึ่งนะครับเพราะมันหญ้ารกมากนะครับแต่ตรงนี้พอเจอที่ตัด นะครับ นี่ครับสภาพโดยรวม ก็จะเป็นร่องอย่างนี้แหละครับเนี่ย ท่านจะไถเป็นร่องอย่างนี้ครับเป็นร่องไปร่องลึกประมาณสัก30 เซนครับ1ไม้บรรทัดครับ ความลึกของร่องนะครับเนี่ย นะครับมันลึก แต่อันนี้มันก็หลายปีนะครับเห็นบอกว่าร่องลึก30 เซนนะครับแล้วความกว้างนี้ประมาณ3 เมตรนะครับก็ปลูกทุเรียนไว้ตรงกลางนะครับไม่เป็นทรงซาลาเปานะครับไม่ใช่เป็นทรงซาลาเปา แล้วก็มีน้ำระบบน้ำ ก็ปลูกดินธรรมดาไม่ได้มีปุ๋ยหมักแต่บางต้นก็มีนะครับบางต้นก็มีปัญหาเดี๋ยวขออนุญาตแผนกล้องนิดหนึ่งนี่ครับ บางต้นก็มีปัญหาตรงที่ ใบน่าจะ เป็นเชื้อรา นะครับด้วยระบบรากหรือเปล่าประมาณนี้นะครับท่านก็ดูเหมือนกับมีราดสารกันเชื้อรานะครับนี่สีแดงๆสีส้มๆน่าจะเป็น เมทาเล็กซิลหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับประมาณนี้แต่มันก็เป็นแผลเนาะ เป็นแผลแล้วก็เป็น โรคตัวนี้ก็หักพอดีเห็นไหมผมจับ ทุเรียนเขากิ่งหักเลยนะครับ ใบไหม้ครับ <laughs> มันกิ่งแห้งครับ <laughs> มันก็เลยหักประมาณนี้ นะครับด้านหนึ่งแต่ที่เห็นเขียวๆเนี่ย มันเป็นกิ่งที่ เป็นกิ่งที่โตเสริมเติมเข้ามาที่หลังนะครับ มันแทงออกมาใหม่นะครับ มันไม่ได้เกิดจากกิ่งตัวหลักนะครับ กิ่งตัวหลักมันน่าจะตายไปแล้วครับ ตายไปแล้ว น่าจะเป็นเชื้อรานะครับ เป็นไฟท็อปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ย พอดีไม่ได้เจอเจ้าของนะครับ ว่าอาการตัวนี้เป็นเพราะแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ท่านก็ฉลาดเห็นไหมครับ ก็มีต้นเล็กๆแซมทันที รู้ว่าไม่ไหวรักษาดูแล ทุเรียนที่เป็นมะเร็งไม่ไหว ท่านก็รีบเอาต้นนี้มาปลูกนะครับ ถือว่าเป็นเซียนนะครับ พร้อมที่จะเสริมเติม เข้าไปให้สมบูรณ์ในสวนของท่านนะครับ บังเอิญไม่เจอสวนนะครับ วันนี้นี่ก็สวยมากครับ นี่แต่ก็ยังไม่ได้ตัด ยังกำลังจะตัดแต่ ยังทำไม่เสร็จนะครับ นี่ประมาณนี้สูงตัวนี้สูง3 เมตรครับ แต่ทรงพุ่มสวยมากครับ ก็รัศมีประมาณสักวาเศษๆนะครับ วาเศษๆนะครับ ความเส้นผ่าศูนย์กลางของทรงพุ่มนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าอยู่ไม่ไกลนะครับ ก็มาดูได้นะครับ ทางขึ้น เขื่อนนะครับ ปากห้วยขอนแก่นนะครับ ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไร่นี้ประมาณสักน่าจะ10นี่ครับ10 ไร่หรือเปล่าครับ ยาวไปนู้นนะครับ ยาวไปครับ เยอะมากครับ สมบูรณ์มากไร่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็มีทั้งผลผลิตแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มี กำลังบำรุงดูแลรักษา มีหลายดูฝั่งนี้ก็จะน่าจะประมาณ2 ปีนะครับ2 ปี ผมจะไม่ลงนะครับ ข้างล่างมันรก ขออนุญาตถ่ายแพลนให้เห็น ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มี1 ปี ที่ปลูกซ่อมแซม2 ปีก็มี นะครับ แต่ที่ไปปลายฝั่งนี้นะครับนู้นฝั่งสุดแปลงเนาะนะครับ ฝั่งนั้น4 ปีก็มีลูกแล้วนะครับ ระยะห่าง4 เมตรครับ4 เมตรคูณ4 เมตร เพราะว่าทุเรียนมันเป็นที่โล่งนะครับ มันก็ ไม่เหมือนทางจังหวัดจันทร์จังหวัด ตราดระยอง ที่มีความชื้นตลอดนะครับ จึงปลูกห่างที่8 คูณ 8แต่นี้สังเกตทุเรียนนะครับ 3-4 ปีเนี่ยทรงพุ่มก็ไม่ใช่ใหญ่ แล้วก็ไม่เพดออกไปจนทำให้กิ่งชนกันหรือจนกระทั่งว่าแสงแดดส่องไม่ถึงไม่ใช่ถึงขนาดนั้น บางทีคำว่า8 คูณ 8เนี่ยใช้ได้เป็นบางจังหวัดนะครับ เป็นบางพื้นที่นะครับ เป็นบางพื้นที่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู1ต้นที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็มีลูกดกที่สุดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เพราะว่าพื้นที่มันไกลกัน เดี๋ยวผมจะ ทำอีกคลิปหนึ่งสั้นๆนะครับ อันนี้ที่ให้เห็นนี้ก็เป็นปลูกไว้ในแปลงข่านะครับ เอาดอกข่าไปขายนะครับ เอาไป รับประทาน นะครับ แล้วก็มีทุเรียนเห็นไหมครับ ทุเรียนก็จะอาศัยที่เป็นปุ๋ยเป็นน้ำที่ฉีดให้กันกับ ข่านะครับ มันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มีความชื้น แล้วก็ได้รับการดูแลไปพร้อม ๆ กับข่านะครับ เห็นไหมครับ ห่างกัน 3 เมตร คูณ 3 เมตรนะครับ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีมากนะครับ ครับประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าปลูก ข่า เอามาเป็นพี่เลี้ยงทุเรียนนะครับ ดูแล้วน่าจะปลูกทุเรียนเป็นพี่เลี้ยงของข่านะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากกดแชร์กด ติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับของสวนทุเรียนมือใหม่นะครับ กับ ทุเรียนแปลงทุเรียนที่สวยงามของตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ไว้อีก ครั้งหนึ่ง เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ